สวัสดีครับ ที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ ตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย 2 นะครับ บางแคกรุงเทพ ที่ร้านเราซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 นะครับ นึกถึงบิ๊กไบค์มือ 2 นึกถึงดีเจริญยนต์นะครับ ท่านใดหาบิ๊กไบค์มือ 2 สภาพดีสามารถมาดูได้ที่ร้านนะครับ ที่ร้านเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้เสร็จพร้อมบริการหลังการขาย มีรถเรามีเกือบทุกค่ายเกือบทุกยี่ห้อนะครับ เอาว่าเข้ามาดูได้เลยครับ มีรถทุก segment ตั้งแต่รถเล็กยันรถใหญ่นะครับ หลักหมื่นยันหลักล้าน ท่านใดหาอยู่ลองเข้ามาดูได้ครับ วันนี้นะครับ มีรถมาแนะนำใหม่ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับ คือเจ้าคันนี้ Ducati Panigale นะครับ 1199R นะครับ รถศูนย์นะครับ รถออกศูนย์ทองหล่อ หายากมาก เมืองไทยนี่เขาว่ากันว่ามีแค่หลักไม่กี่คันนะครับ หนึ่งในนั้นอยู่ที่นี่แหละครับ 1199R บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากเลยครับ วิ่งแค่ 1,600 โล รถเก็บครับ รถสไตล์นี้ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้กันจะเป็นอารมณ์รถเก็บมากกว่า ป้ายแดงถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้น ตอนที่มันออกมอเตอร์โชว์มาปีแรกผมยังไปยืนเกาะกระจกดูเลยจำได้เลยตอนนั้นบูธ Ducati เอา 1199R เนี่ยเรามาโชว์แต่จะกั้นกระจกล้อมเลยนะครับ ป้ายแดงถ้าจำไม่ผิดตอนนั้น 2,190,000 เอาว่าอีก10,000 2.2 ล้านอะครับ นะราคาป้ายแดงนะตอนนั้นนะ แต่ของแต่งคันนี้มีอัปเกรดเพิ่มขึ้นไปอีกของแต่งรวมๆกันแล้ว อีกประมาณครึ่งล้านนะครับ บอกเลยว่า หาอยู่มาดูโดนแน่นอน ยังคิดอยู่เลยว่าจะขายดีไหม ส่วนตัวผมค่อนข้างจะชอบ Ducati เป็นการส่วนตัวเลยนะครับ รถ ชอบ แค่เห็นมันจอดอยู่ในร้านเยอะๆผมก็มีความสุขละ นะครับ เอาว่า Ducati ตอนนี้เรามีให้เลือกอย่างน้อยตอนนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่า40คันนะครับ มีทุกค่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อรุ่นละหลายคัน มือสองสภาพดี อ่ะมาดูเจ้าคันนี้ต่อครับ 1199R เจ้าตัวลายผลิตตัวเนี้ย Panigale เนี่ยเริ่มมี11มันจะออกมาเป็นตัวแรกก็คือ1199หรือบางคนเรียก1199นะครับ ช่วงปีประมาณ2010หน่อยๆ ตัวลายผลิตเนี่ยจะมี119 1199ตัวธรรมดา แล้วก็ 1199S แล้วก็ 1199R หลังๆมันจะมีตัวแต่งพวก Superleggera อะไรพวกนี้คือโอเคผมขออนุญาตพูดแค่ถึงแค่ตัว R นะครับ เอาว่า R นี่คือสุดของศูนย์บ้านเราแล้วล่ะ ตัวนี้ อยู่ในชั้น segment ผมว่าสูงสุดของ Ducati แล้วล่ะ ตัวนี้ก็คือรุ่น ถัดออกมาจากตัวเจ้า 1198 ที่เป็น superbike ไอ superbike 1198 นะครับ เป็นขัดแห้งเครื่อง 1,200 เหมือนกัน Panigale เนี่ย ถ้าลองไปค้นหาดูนะครับ คำว่า Panigale เขาตั้งชื่อตามเมือง ของประเทศอิตาลีนะครับ เมืองเมืองหนึ่งเมืองที่ทางโรงงานที่ทาง Ducati มอเตอร์ได้ไปทำโรงงานแรกอยู่ที่นั่นนะครับ ชื่อเมือง Panigale ผมไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ เอาสำเนียงไทยไปก่อน นะครับ เอกลักษณ์ของ Panigale เลยนะครับ ช่วงที่ปีที่มันออกมาตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวรุ่นพี่ที่รุ่นพี่แหละที่ออกมาก่อน แล้วจะมีที่เราเห็นกันฮิตๆก็คือ 899 899 นี่คือจะเป็นรุ่นน้องออกมาตามหลังนะครับ แต่ตัวที่ออกมาก่อนเนี่ยคือจะเป็น 1199 เอกลักษณ์ของตัว 1199 นะครับ จะไม่เหมือน Ducati รุ่นอื่นๆเลย เครื่องยนต์เนี่ย ใช้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ 2 สูบ L Twin แคมเครื่องยนต์แคมคู่ 8 วาล์วนะครับ เอกลักษณ์ของเจ้าตัวนี้ ถ้าพูดถึง Ducati จะนึกถึงอะไร เฟรมรถเฟรมถักเห็นไหมครับ Ducati ไม่ว่าจะเป็น Monster เอาว่า Monster เนี่ยเห็นเยอะสุดคือเป็นเฟรมถักนะครับ หรือแม้กระทั่งตัว 1198 ตัวก่อนหน้านี้จะเป็นเฟรมถักที่ซ่อนอยู่ในเปลือก fairing นะครับ Panigale เนี่ย มันเป็นมากคือเขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่ได้ขายมันเป็นมากกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ เหมือนเขาขายดีไซน์มากกว่า ออกแบบ Ducati เนี่ยผมว่ายังไม่มีค่ายอื่นที่ออกใช้สไตล์ดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าดีไซน์ในเรื่องของเปลือกภายนอกนะครับ การออกแบบถ้าสังเกตผมเคยพูดในคลิปก่อนๆแล้วเอกลักษณ์ของ Panigale นี่ก็คือ เป็นรถที่เฟรมหลัก ตัวแชสซีหลัก ทุกอย่างยึดเข้ากับเครื่องยนต์หมดนะครับ เป็นรถที่ไม่มีเฟรมนะครับ คือมีแต่มันจะมีอันเล็กๆ เป็นเฟรมอลูมิเนียมเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ครับ เฟรมจะอยู่ตำแหน่งนี้ หรือแชสซีนะครับ ซึ่ง ถ้าเอาว่าถ้าถอดเปลือกมานะครับ หรือลองไปค้นรูปใน Google ได้ ถอดเปลือกออกมาเนี่ย จะเห็นเลยว่าเจ้า Panigale เนี่ยทุกอย่างยึดเข้ากับเครื่องยนต์หมดนะครับ เจ้าตัวเฟรมเล็กๆ อันนั้นอันเฟรมอลูมิเนียมนั้นจะยึดเข้ากับหัวเครื่องด้านบนด้านหน้านะครับ ไอตัวเฟรมนั่นก็คือเป็นส่วนของชุดแผงคอหน้าแล้วก็ชุดล้อหน้านะครับ ยึดกับโช้คหน้า เห็นช่วงตูดไหมครับ ถังก็วางอยู่บนเครื่องยนต์ ท้ายนี่ก็เปาะต่อเข้ากับเครื่องยนต์ ช่วงท้ายนะครับ แล้วก็ส่วนล้อหลังก็ต่อเข้ากับเครื่องยนต์ สวิงไอตัว pro arm เนี่ยก็ต่อเข้ากับส่วนของเครื่องยนต์นะครับ แม้กระทั่ง ขาตั้งนะครับ ขาตั้ง ยังยึดเข้ากับแข็งเครื่องเลยครับ เอาว่าเขาเรียกว่าไม่มีเฟรมอะครับมันมีแต่อันคือเฟรมหลักมันคือเครื่องยนต์นะครับ เจ้า Panigale นี่คือ โดยปกติ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราถอดเครื่องออก มันยังเข็นเป็นรถได้นะครับ แต่เจ้าตระกูล Panigale ถ้าถอดเครื่องออกรถกลายเป็นอะไหล่ทันทีเลย มันเป็นดีไซน์ที่ผมว่า ยังไม่เคยเจอในรถรุ่นไหนนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Panigale เลย ไล่กันต่อนะครับ คันนี้ 1199R มีอะไรพิเศษกว่า 1199 ธรรมดาหรือ 1199S นะครับ 1199R เนี่ย มันจะมีเรื่องของพูดถึง body part ด้านนอกนะครับ เห็นไหมครับ โป่งมันจะได้โป่งแก้มหน้าที่ค่อนข้างจะโป่งเลย แต่จริงโป่งนี้มันก็เริ่มใช้ใน 1299 แล้วนะครับ แต่คือตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวเริ่มใช้ตัวแรกคือเป็นโป่งที่ว่า ถ้าเทียบกับตัว 899 เนี่ย 899 เนี่ยโป่งหน้าจะเหมือนคือง่ามองเปลือกหน้าเนี่ยจะเหมือนพวก 1199 ตัวธรรมดากับ 1199S นะครับ แต่เจ้า 1199R เนี่ย โป่งมันจะโป่งมากๆเหมือนว่าภาษารถยนต์มันคือ wide body อะครับเห็นไหมครับจะอ้วนเลย แล้วก็ คือจริงๆพื้นฐานโดยรวมเนี่ย มันเหมือนตัว 1199S แหละครับ แต่เจ้า 1199R เนี่ยมีอัปเกรดในเรื่องของชุด part คาร์บอนเพื่อให้ลดน้ำหนักให้มันเบาขึ้นนะครับ เห็นที่เห็นของไอ้พวกดำๆพวกนี้ไหมครับ ไอ้พี่เห็นเป็นชิ้นดำๆทั้งหลายเนี่ยโดยปกติถ้าเป็น 1199 ธรรมดาหรือ R หรือตัว S เนี่ย มันจะเป็นพลาสติก ABS นะครับ แต่ตัวนี้คือใส่ชุด part คาร์บอนมันเป็นหล่อขึ้นจากคาร์บอนเลยนะครับคาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่ง คุณสมบัติของคาร์บอนไฟเบอร์คือ 1 เบา แต่เหนียวแข็งแรง ก็ว่าคาร์บอนนี่คือเขาเอาไว้ทำพวกเสื้อกันกระสุนนะครับ แม้กระทั่งกระจก ถ้าเป็น 1199 ธรรมดาหรือ 1199S นะครับจะเป็นกระจกพลาสติก ABS ธรรมดาแต่ตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับ เดิมๆจากโรงงานมอเตอร์เลย ไม่ใช่เป็นตัวชุดอัปเกรดหลังนะครับ บังโคลนหน้าก็เป็นคาร์บอนเอาว่าที่เห็นเป็นดำๆอยู่จริงๆอันนี้มีการมันมีใส่ชุด part คาร์บอนเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคือเดิมๆมันก็เป็นคาร์บอนอยู่แล้ว แต่เจ้าของเก่านี่ เขาเปลี่ยนเพื่อความสุดครับ หลายชิ้นเนี่ยที่เห็นในซอกที่เป็นดำๆนี่คือเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะครับแล้วไม่ใช่เป็นงานพลาสติกแล้วมาหล่อหุ้มด้านนอกนะครับเป็นงานที่ขึ้นโม เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลย ที่ถ้าไปอ่านรายละเอียดสเปคนะครับ ทางศูนย์เคลมมาน้ำหนักเบาลงไป น่าจะเกือบ 20 กว่าโลเลยนะครับ จากตัว 1199S คือ 1199 อาถาอ่านไล่ พูดต่อไอ้ตัวนี้นะครับ 1199 1199S 1199R 1199 ธรรมดาก็คือเป็นตัว base ตัว ต่ำสุดของตัว 1199 นะครับ ส่วนตัว S เนี่ยก็คือ 1199 แต่อัปเกรดในเรื่องของล้อ ที่เป็นล้อของ ล้อมาเชซินี่นะครับ เป็นล้อฟอร์สซึ่งมีน้ำหนักเบามาก แล้วก็โช้คไฟฟ้า Öhlins หน้าหลัง แล้วก็กันสะบัด Öhlins นะครับที่อยู่ใน S ส่วนพื้นฐานตัว R เนี่ยเหมือนกัน R คือเป็นพื้นฐานจากตัว S แต่อัปเกรดจากตัว S ขึ้นมาอีก ในเรื่องที่ผมเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วก็คือ เรื่องการไล่เบา ถอดพลาสติก ABS ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุด ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ น้ำหนักถ้าผมจำไม่ผิด น้ำหนักตัวรถ อยู่ประมาณรถเดิมๆนะครับ อยู่ที่ 165 โลนะ ซึ่งเบามากๆเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์และแรงม้าที่มันทำออกมาได้นะครับ เอาว่า แรงม้าต่อน้ำหนักเนี่ยคือสูงมากๆ ถ้าเทียบ ratio นะครับ แต่ตัวเนี้ยคันนี้ด้วยความพิเศษตรงที่ว่าได้ล้อเดิมเป็นล้อฟอร์เดิมแล้วนะครับ แต่ตัวนี้เจ้าของเก่า เปลี่ยนเป็นล้อตัว มาเชซินี่ของตัว racing นะครับ คือเอาว่าเป็นล้อซิ่งแต่งขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็ท่อตัวนี้เป็นท่อ full system นะครับของเทอร์มิ ไทเทเนียม เอาว่าจัดเต็มท่อกล่องกองมานะครับคันนี้ มาพูดถึงรถต่อนะครับ ตัว R กับตัว S ตัว S ตัว R เนี่ยมีการอัปเกรดเครื่องยนต์ขึ้นมาอีกนะครับ คือเครื่องมันก็คือเครื่องเดิมแหละ แต่เพียงแต่ ทาง Ducati Motor ได้เปลี่ยน ตัว connecting rod นะครับ หรือว่าก้านสูบเป็นไทเทเนียม เพื่ออะไร เพื่อให้ทนแรงม้า ทนรอบเครื่องยนต์ที่สูงขึ้นนะครับ redline จะสูงขึ้นกว่าตัว 1199S นะครับ คือ redline 199S ผมจำไม่ได้ว่ามันตัดที่เท่าไหร่นะ แต่ R เนี่ย ด้วยที่ว่ามันได้ก้านสูบที่เป็นไทเทเนียม ทาง Ducati Motor สามารถแฟดจูนขึ้นมา up map ขึ้นมาให้เป็นลากรอบได้สูงถึง 12,000 กว่ารอบเลยนะครับ แรงม้าสูงสุดตัวนี้อยู่ที่ 202 แรงม้านะครับ ที่หมื่น ถ้าผมจะไม่ 12,000 กว่ารอบนะ ยังไงตัวเลขเป๊ะๆยังไงลองดูที่ค้นใน Google ดูอีกทีหนึ่งแต่ผมขออนุญาตพูดแค่คร่าวๆก่อน เอาว่าท่านใดที่ต้องการความสุดนะครับ มองมาดูได้ ตัวนี้เมืองไทยรถศูนย์มีไม่กี่คันนะครับ นับคันได้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ 1199R จะได้ถังที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมตัวนี้ก็คือเห็นไหมครับ ถังมันจะเป็นลายเส้นสวยเลยนะครับอลูมิเนียม ซึ่งถ้าเทียบกับตัว 1199S หรือ 199 ธรรมดาจะเป็นถังเหล็กนะครับ เอาว่ารถคันนี้ ออกแบบมาชนิดที่ว่า เหล็กวันหนึ่งถ้าคนที่สมัยยุคที่ชอบเล่นรถเก่าๆนะครับ รถช่วงอายุประมาณ 20 ปี สิ่งแรกที่คุณเปิดฝาถังน้ำมันมาดูสนิมจะเต็มถังนะครับ เพราะมันเป็นถังเหล็กสารเคลือบพอนานๆไปมันหมดสภาพ สนิมมันก็จะขึ้น หรือน้ำมันบางทีไม่ค่อยเติมเต็มถังกันนะครับ โอกาสที่สนิมขึ้นมาแต่พวกนี้มันคุยกันเป็น10 ปีนะครับ ไม่ได้ว่าปี2ปีสนิมขึ้น แต่ด้วยความที่ว่าตัวเนี้ย ถังอะ เป็นถังอลูมิเนียม น้ำมันคุณจะปล่อยแห้งคาถัง หรือคุณจะอะไรก็ตาม มันไม่มีคำว่าสนิมขึ้นถังนะครับ อย่างเลวร้ายถ้าปล่อยแห้งถังปั๊มติ๊กก็พังแค่นั้นนะครับ แต่ถามว่าเอาว่าอนาคตคุณจะเก็บรถ 1199R คุณจะเก็บไว้อีก 10-20 ปี ไม่ต้องกลัวคำว่าถังน้ำมันผุนะครับ อีกส่วนหนึ่งโดยปกติรถทั่วไปเนี่ย เครื่องไอ้ตัวเฟรมที่ผมบอกอะเฟรมถักไม่ว่าจะเป็นเฟรมหรืออะไรก็ตาม ส่วนใหญ่จะเป็นเฟรมเหล็กนะครับ ซึ่งนานๆไปเหมือนกัน ตากแดดตากลมตากฝน โอกาสที่จะเกิดสนิม ตามจุดเชื่อมหรือรอยพับหรือรอยหัวน็อตอะไรต่างๆ มันเกิดขึ้นได้นะครับ แต่เจ้าตัวนี้อย่างที่ผมบอก มันเป็นรถที่มีเฟรมเล็กๆ ตรงนี้ก็จริง แต่มันเฟรมก็ยังเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่ง เก็บไปเถอะ ไม่มีผุนะครับ เอาว่าเป็นรถเก็บมันจัดว่าเป็นรถสามารถเก็บสะสมได้เลยครับ นานๆไปคือเอาว่าเครื่องยนต์หมั่นสตาร์ทแค่นั้นอีก 20-30 ปีภายนอกไม่มีผุนะครับ มันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับถ้าเทียบกับรถยนต์ เหมือนพวก Honda NSX อะครับ ที่ว่าโครงเชสซีทำ มันจะเป็นถ้าจะไม่ผิดไปเป็นมิเนียมนะ ซึ่งเหมือนพวกตระกูลโลตัสเหมือนกัน คุณสมบัติของมีเนียมคือได้ของความเบาแต่แข็งแรงนะครับ และสนิมไม่ขึ้น นะครับ เพราะว่าผมว่า เก็บได้อีกยาวเลยครับรถพวกนี้ ไม่ต้องขับนะครับ แค่จอดในบ้านก็เท่ละ อย่างเนี้ยตอนนี้ผมจอดในร้านผมยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลย นึกแล้วยังขนลุกไม่หาย <laughs> นะครับ ก็รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เบื้องต้น สามารถมาดูคันจริงได้นะครับ ยังคิดอยู่เลยว่าจะขายดีไหม เสียดาย เพราะบอกตรง รถรุ่นนี้เลิกผลิตไปแล้วนะครับ ตัวใหม่ลายผลิตใหม่เป็น 111299 เข้ามาแทนที่แล้วนะครับ แต่ถามว่า 1199R เมืองไทยนับคันได้เลยครับ รถศูนย์ออกทองหล่อนะครับ สีเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุวิ่งแค่ 1,600 โล อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังอีกทีนะครับ นี่ครับ กล่องนี่ Racing Evo นะครับ หน้าปัดตัวนี้จะไม่เหมือนตัว 899 นะครับตระกูล 1199 จะเป็นหน้าจอที่เป็นเหมือนเป็นจอแบบ รถรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ 1,600 กิโลเมตร เสียงเครื่องเมื่อกี้ผมลองไปขี่เลยนะครับ สัมผัสได้ว่ามันเบามากๆแต่แรง แต่การที่ว่ารถแรงเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะให้ความสำคัญกับทำเครื่องแรงเครื่องแรงนะครับ แต่เจ้าตัว R เนี่ยได้โช้ค Öhlins ที่เป็นไฟฟ้าหน้าหลังพร้อมกับกันสะบัด Öhlins นะครับ เอาว่า มันแรงแต่ช่วงล่างเอาแรงม้าได้อยู่หมดนะครับ อย่างรถบางรุ่นเนี่ย แรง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 การอาจจะต้องมีการปรับจูนในเรื่องของช่วงล่างนะครับเพราะว่ารถแรงเกิน ช่วงล่างวิ่งเร็วๆออกตัวมันอาจจะมีความรู้สึกว่าเวลาคนขี่จะรู้สึกครับว่าเอ้ยมันเร็วไปแล้วนะ ทั้งที่ ความเร็วอาจจะโอเคมันเร็วระดับหนึ่งแหละ แต่ด้วยช่วงล่างถ้าช่วงล่างไม่ถึงกับ แรงม้านะครับคืออาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะไหวๆแปลกๆแต่ด้วยเจ้าตัวเนี้ยเมื่อกี้ผมลองไปขี่ดู เอาว่าความเร็ว100นี่ ร้อยกว่านี่รู้สึกเหมือนวิ่งอยู่ไม่กี่สิบนะครับ ช่วงล่างมันนี่ยอมรับเลยยก ต้องยอมรับจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงต้องลองขี่แล้วจะทราบอะครับ แล้วเป็นโช้คปรับไฟฟ้านะครับ ปรับโหมดได้ นี่ครับมันจะมีโหมด อย่างตอนนี้ปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ อันนี้ก็เอาไว้วิ่งลุยฝนหรือวิ่งรถติดๆนะครับตอนแรงม้าลงมาหน่อย อันนี้โหมด race นะครับ เมื่อกี้ปรับเป็นโหมดสปอร์ต หน้าปัดเนี่ย บอกทุกอย่างไว้ครบเลยนะครับ เกียร์ว่างอุณหภูมิ DTC ตัว traction control ของ Ducati นะครับ มีบอกกระทั่ง side stand นะครับว่า side stand ตอนนี้เรากำลังลงอยู่ ไฟเกียร์ว่างบอกปกติ เอาว่ารอบมาไวมาก เนี่ยวัดรอบเป็นจอ LED เลยนะครับ ตั้งแต่ทำรถมาผมว่ามันสุดแล้วล่ะ รายละเอียดของแต่งก็เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวพูดต่อ ชุดเกียร์โยง Ducati Performance นะครับ แล้วก็ ปั๊มบน กระปุกปั๊มบนปั๊มเบรกบนปั๊มคลัตช์บนเป็น Ducati Performance เหมือนกันนะครับ ชิลก็ได้ชิล Ducati Performance นะครับ จะโด่งขึ้นมา แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์ Ducati Performance นะครับ เบาะ gel seat Ducati Performance เจ้าตัวเนี้ยเบาะจะสูงกว่าเดิมหน่อยเบาะเดิมเรามีให้นะครับ เบาะตอน2มีให้ของเดิมคือของเดิมมี ท้ายสั้น Ducati Performance รายละเอียดของเนี่ยผมว่าชุดกันล้มเนี่ยทำออกมาดีนะครับ อันเนี้ยได้ตรงปลายแฮนด์ Ducati Performance ได้นะครับ เบรก เนี่ยมาพร้อมกับตัว M50 นะครับ เบรกตัวนี้ขึ้นชื่อว่าเบรกดีมากๆกดปุ๊บหยุดเลยนะครับ แล้วก็กันล้มเนี่ยไม่ได้กันล้มหน้า Ducati Performance นะครับที่แกนล้อหน้า กันแข็งคาร์บอนนะครับตำแหน่งที่ว่าถ้ารถล้มแปะจะชอบโดนเนี่ยรายละเอียดคันนี้ มีใส่ไว้หมดนะครับเห็นนะครับกันแข็งเนี่ยสมมติเราล้มแปะขวาส่วนใหญ่จะลงที่ตุ้มปลายแฮนด์กับกันแข็งตัวนี้มีตัวกันแข็งให้แล้วนะครับ Ducati Performance เป็นครับชุด part คาร์บอนเหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ที่เห็นดำๆเหมือนเดิมเป็นชุด part คาร์บอนทั้งคันนะครับ กระปุกปั๊มคลัตช์ล่าง CNC คันนี้มี Quick Shifter เดิมโรงงานเดี๋ยวแล้วนะครับ Öhlins ตัวครอบ Öhlins เป็นคาร์บอน hood frame แล้วก็แม้กระทั่ง ปกติชิ้นไอเนี่ยไอตัวล่างเนี่ยครับนี่ก็เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็เหมือนกันฝั่งซ้ายนี่ก็กันแข็งเป็นคาร์บอนบังอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว swing arm ไอ pro arm เห็นในสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับ โดยปกติรถ swing arm ไอ้รถ pro arm ถ้าล้มแปะฝั่งซ้ายไอ้ตำแหน่งสามเหลี่ยมนี่แหละคือจะลงพื้นเอาว่ามัน คันนี้คือมีพวกกันใส่ครบแล้วครับเอาว่าเอาไปไม่ต้องทำอะไรละ ท่อฟูกล่องกรองอากาศ โช้คไฟฟ้าระบบไฟสมบูรณ์นะครับ ไม่มีเมื่อกี้ลองแล้วไม่มีนะครับว่าเห็นผมเคยไปอ่านนะครับว่าหนึ่งตัวนี้ตัวประกอบนอกชอบมีปัญหาเรื่องระบบไฟรวนเมื่อกี้ลองแล้วนะครับ สตาร์ทอุณหภูมิปกติเปิดไฟลงไฟเลี้ยวอะไรปกตินะครับระบบไฟไม่รวนนะครับ กระปุกเบรกหลัง Rizoma นะครับ ล้อก็เป็นล้อมาเชส limited นะครับอลูมิเนียม forged ข้อล้อ forged นี่ก็คือ เหมือนกันครับ เบา แต่เหนียว ขี่แล้วเมื่อกี้ขับดูรู้สึกความมั่นคงมันช่วงล่างนี่เซ็ตออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งที่ตัวรถมันแรงมาก เสียงเครื่องดู เอกลักษณ์ของ Ducati นะครับ2สูบ 1,200 ซีซีลูกมันคงโตมากเลยครับ เดี๋ยวลอง test นะครับดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ สตาร์ทติดไม่ต้องเร่งช่วยนะครับปกติระบบไฟลงไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ เขาว่าหาอยู่ ต้องโดนนะครับ Panigale 1199R ถามว่า คันนี้จะขายเท่าไหร่ บอกตรงๆผมส่วนตัวยังคิดอยู่เลยจะขายดีไหมนะครับ เพราะถ้าขายไป เอาว่าหาซื้อไม่ได้ครับ แต่โอเคถ้าเกิดคนอยากได้มาคุยกันนะครับ เราอย่างที่บอกผมเป็นร้านขายรถอยู่แล้ว ไม่อยากยึดติดนะครับแต่บอกตรงถ้าขายก็เสียดายเหมือนกันนะครับ 1199R โอเคผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ ยังไงฝากติดตามหน้าเว็บด้วยนะครับ www.dbigbike.com จำชื่อเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับ พิมพ์ว่า Big Bike มือสอง โดยปกติ เราอยู่ top five ของ Google นะครับค้นหาคำว่า Big Bike มือสองหรือร้าน Big Bike หรือ Ducati มือสองก็ได้ดีเจริญยนต์ปกติเราอยู่ top five นะครับ หาไม่ยาก แล้วก็นอกจากคันนี้ 1199R เรามีพวกอย่างที่ผมบอกต้นท้ายวิดีโอไอ้ต้นช่วงอัดแรกๆนะครับว่าเรามี Ducati ทุกรุ่นนะครับ 795 796 Monster 821 Ducati Panigale 899 ตอนนี้มีเยอะนะครับเข้ามาใหม่ Scrambler เราก็มีนะครับ นี่ได้ท่ออันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เหมือนกันรถเราเข้าทุกวันนะครับยังไงเดี๋ยวรถเราจะอัปเดตหน้าทยอยอัปเดตหน้าเว็บนะครับอาจจะมีการล่าช้านิดหน่อยแต่เอาว่าเราทยอยลงนะครับหรือว่าถ้าต้องการความรวดเร็วลองมาดูรถที่ร้านได้ครับ Monster เราเยอะเหมือนเคย ข้างในก็มี 821 Diavel Panigale นะครับ ฮาร์เลย์เราก็มีนะครับ Multistrada ตอนนี้ก็มีเยอะนะครับ รถญี่ปุ่นเราก็มีนะครับรถเล็กพวกตระกูล 650 CB ER Z 1000เรามีนะครับ เดี๋ยวพาเดินก็ได้ไหนๆอัดละ โอเค นี่ครับ รถเราเข้าออกทุกวันนะครับสามารถเข้ามาดูได้ Street Fighter มีทั้ง 848 มีทั้ง 1098S นะครับ ข้างในนี่เห็นมี Harley Iron 883 แล้วก็ Vulcan นะครับ Kawa Vulcan S650 นะครับตัวนี้ก็รถน้อยหายาก Ducati เราเยอะนะครับ ถามว่าทำไมเยอะส่วนตัวผมชอบ Ducati ครับ แค่เห็นมันจอดเยอะๆงี้ก็มีความสุขละ เอาว่า ยังไง ขออนุญาต วันนี้ผมขอตัวเท่านี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยววันหน้ามีรถดีๆมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ก็ฝากเว็บไซต์ด้วยอีกครั้ง www.dbigbike.com จำชื่อเว็บไซต์ไม่ได้ เข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike มือสองนะครับ ยังไงวันนี้ขอเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ